สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับ วันนี้มานำเสนอบ้านสวยๆ ใกล้อ่างมาบประชัน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นบ้านในโครงการมี2หลังสุดท้ายเท่านั้น เริ่มต้นที่ 127 ตารางวา ในราคา 6,900,000 บาท ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงกว้างๆ และมีอาคารโรงรถจอดรถได้2คันแยกต่างหาก โครงการนี้บ้านหลังนี้รั้วรอบขอบชิดนะครับ มีสนามหญ้ารอบบ้าน ค่าโอน 50/50 ช่วยกันออกคนละครึ่งนะครับ มีของแถมมากมาย คือปั๊มน้ำ แท้งเก็บน้ำ ระบบโซลาร์เซลล์ 5K แถมมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟฟ้า ตกแต่งสวยงาม มีพื้นที่รอบบ้าน โดยเฉพาะสนามหญ้ากว้างๆ วิวอ่างเก็บน้ำมาบประชัน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ ดำเนินงานโดยกลุ่ม Pattya House for You นำโดยคุณเอกนะครับ ผมได้ให้เบอร์โทรคุณเอกไว้แล้วนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ มาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชายทะเล อากาศบริสุทธิ์ อากาศโอโซน อากาศเย็นๆในช่วงมีนาเมษาพฤษภา ซึ่งบ้านเราประเทศไทยของเราอากาศร้อนมากนะครับ วันนี้มีวิวโดรนสวยๆ ให้เห็นโครงการของมาบประชัน อ่างมาบประชัน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นบ้านสองหลังสุดท้าย เนื้อที่ขั้นต่ำนะครับ 127 ตารางวา ราคา 6,900,000 บาท ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงกว้างๆนะครับ แล้วก็มีอาคารโรงรถจอดรถได้ 2 คัน พร้อมกับรั้วรอบขอบชิดของบ้านหลังนี้นะครับ สนามหญ้าสวยงามทีเดียว ของแถมมีปั๊มน้ำ แท้งเก็บน้ำ ระบบโซลาร์เซลล์ 5K มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ค่าโอน 50/50 นะครับ ตกแต่งสวยงาม รั้วรอบขอบชิด มีพื้นที่รอบตัวบ้าน มีพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างขวางทีเดียว ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม108 Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ในฐานะที่ เราเป็นเจ้าของเรื่อง ไม่ได้เกิดเป็นตัวของที่มัน
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ดังดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์108 Channel หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม